นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงมาตรการใหม่ของกรมสรรพากรที่จะยกเลิกการใช้ใบอนุโมทนาบัตรในการลดหย่อนภาษีและเปลี่ยนมาใช้ระบบ eDonation แทนโดยย้ำว่าที่ผ่านมาได้เริ่มดำเนินการมาแล้วระยะหนึ่งแต่ปัญหาที่พบคือวงการศาสนามีความซับซ้อนพอสมควรจึงต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อให้การบริหารจัดการเป็นระบบและตรวจสอบได้อย่างโปร่งใสค่ะซึ่งปัจจุบันก็มีวัดลงทะเบียนกับกรมสรรพากรไปแล้วกว่า 20,000 แห่งเหลืออีกประมาณ 4,000 แห่งที่ยังไม่ได้เข้าระบบจึงขอให้วัดเร่งดำเนินการเพื่อให้สามารถรองรับผู้บริจาคได้ครบถ้วนค่ะโดยระบบ eDonation นี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปหากประชาชนต้องการนำเงินทำบุญไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจะต้องบริจาคผ่านระบบ eDonation เท่านั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคจะถูกบันทึกเข้าระบบสามารถตรวจสอบได้และช่วยสร้างความโปร่งใสทั้งต่อวัดและต่อผู้บริจาคเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ก็มีวัดและสำนักสงฆ์เข้าสู่ระบบแล้วประมาณ 80-90% แม้การบริจาคเงินสดยังทำได้แต่จะไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้และไม่สามารถตรวจสอบได้ละเอียดเหมือนระบบใหม่กรมสรรพากรจึงรณรงค์ให้ทุกฝ่ายเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันทั้งประชาชนและศาสนสถานค่ะ